กราบสวัสดีน้องน่ารักนะครับกลับมาผมกับ Ragnarok Origin นะฮะที่หายหน้าหายตาไปนานไม่ใช่อะไรนะครับคุณแม่พี่ป่วยนะครับพี่ก็เลยแบบไม่มีเวลานะครับตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าร่องเข้ารอยแล้วนะครับก็เลยกลับมาทำคลิปนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นที่ถามมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับพี่เห็นแล้วครับแต่ว่าทำไม่ได้จริงๆครับคือไม่มีเวลาว่างนะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับคำถามคือพี่ครับ patch คอมโมโดเข้ามาใหม่นะครับและภาคใหม่มันก็เปิดนะครับผมยังควรแบบต้องทำยังไงอยู่ครับพี่คือแบบเกมนี้ผมยังรู้สึกว่าสนุกผมควรทำตัวยังไงต่อเล่นยังไงต่อสำหรับ patch นี้ดีอะไรควรทำไม่ควรทำนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ตามเดิมนะครับ อย่างไปนะฮะตัวเกมเนี่ยต่อให้อัพ patch ใหม่เข้ามานะครับแต่ทุกอย่างยังแทบจะเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมขึ้นมาเพียงแค่1ระบบเท่านั้นนะครับนั่นคือระบบ Soul Forge อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มอย่างแรกที่การฟาร์มของ map นี้กันก่อนนะฮะไปครับตอนนี้เราอยู่ที่ map ใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ map ใหม่นะครับมันจะมีมอนที่มี EXP ดีขึ้นมามากกว่าปีโก้เพียงเล็กน้อยนะครับนั่นคือนี่เลยครับ C Auto นะครับ C Auto นะครับแต่ปัญหาของ map นี้นะครับนั่นคือ C Auto เนี่ยจุดเกิดเนี่ยมันจะเป็น5บวก3แทบจะทั้งหมดครับคุณลองวิ่งหาได้เลยครับโซนข้างล่างทั้งหมดตรงนี้นะ C Auto จะเป็น5บวก3ครับเพราะฉะนั้นถ้าถามส่วนตัวนะครับพี่แนะนำว่า คุณยังฟาร์ม map แมกมานะครับจุด peak ของมันนะครับที่คุณได้แกนปิโก้5ตัวคุณได้ไอที่เป็นแบบเหมือนค้างคาวอะครับแล้วคุณได้แมงป่องตรงนั้นน่ะจุดนั้น EXP จะยังดีกว่าครับเพราะนี่5บวก3เป็น8ครับแต่ตรงนั้นเนี่ยคุณได้แกนปิโก้ซึ่งตัวใหญ่นะแล้วคุณยังมีตัวเล็กอยู่อีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะ EXP ค่อนข้างดีกว่านะครับ map นี้จะดีนะครับต่อเมื่อคุณเป็นอาชีพที่มี skill พื้นหรือตีไกลครับเช่น wizard นะครับหรือจะเป็นพวกแบบ snipe ที่ตีได้แรงๆหรือจะเป็นแมวครับที่มี skill หมู่แล้วตีแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้จะ work นะครับแต่ถ้าใครเล่น Knight เล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่แนะนำให้มานะครับอาชีพที่ตีใกล้นะครับหรือว่า skill ไม่ได้ไกลหรือไม่มี skill วางพื้นที่แบบเยอะๆหลายๆวงอะไรแบบนี้นะครับแนะนำให้คุณอยู่ที่แมกมาเหมือนเดิมนะครับคุณฟาร์มปีโก้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ EXP ยังไวกว่านะครับต่อให้ diff ก็ diff กันแค่นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวนะครับพี่แนะนำนะครับ map นี้ถ้าคุณยังจะฟาร์มอยู่นะฟาร์มที่ปีโก้ไปนะครับอ่ะไม่เชื่อพี่กดให้ดูนะครับ wind กดเลยนะครับกดไม่ใช่ wind อีก water ดูนะครับไม่มีเลยนะฮะไม่มีสัมผัสเลยเลเวล2เลยนะครับยังไม่ได้เก็บเลเวลยังไม่ได้เก็บ EXP ใดทั้งสิ้นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำครับถ้าใครเป็นตีใกล้มีเวทลงพื้นหรือว่ามี skill หมู่อะไรก็แล้วแต่นะครับแนะนำเป็นปีโก้เหมือนเดิมอันนี้ไม่ค่อยแจ่มไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูครับ ถัดมาติดๆนะครับกับระบบนี้นะครับกับระบบ Soul Forge อะไรก็แล้วแต่คุณกดเข้าไปนะครับคุณกด Soul Forge เข้าไปนะครับระบบนี้คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันหมดแล้วนะครับคงไม่ต้องแนะนำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ Soul Forge ที่ดีที่สุดรู้กันอยู่แล้วครับว่าเป็นไฟนะครับอันอื่นก็ใส่ไปทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไว้แบบคลิปแยกเจาะลึกแล้วกันว่าคุณจะทำอะไรยังไงนะครับแต่แนะนำแบบนี้นะครับระบบ Soul Forge นะครับเวลาคุณหาเนี่ยแนะนำว่าไต่หอเป็นรายอาทิตย์ก็พอ นะครับไต่หอเนี่ยดันให้ถึงชั้น 4 ชั้น 5 ก็ได้นะครับสำหรับสายฟรีนะคุณดันแบบนั้นเพียงพอแล้วนะครับส่วนอะไรต่างๆที่อยู่ใน shop พวกนี้นะครับใน shop ที่แบบมันจะให้คุณซื้อแบบ เป็นแบบพวก Soul Forge เป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยอย่างกล่องเนี้ยนะครับพี่ลองซื้อครับเปิดโหโคตรเจ็บโคตรจุกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องนะครับไม่ต้องหาทำนะครับคุณซื้อแค่เป็น diamond แบบเนี้ยก็พอครับแล้วก็เปิดไปครับตอนเนี้ยนะครับตัว patch เนี่ยมันออกมาใหม่นะครับแล้วมันก็ต้องการให้แบบมันมีค่าอะไรแตกต่างระหว่างต่านกับคนธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นต่านเขาเติมอัดกันอยู่แล้วครับคุณเป็นคนธรรมดาคุณรออีเวนต์ครับเดี๋ยวมันก็มานะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องรีบดึงครับคุณก็ดึงตามร้านไปเรื่อยๆนะครับส่วนอย่างอื่นคือคุณก็แลกตามหลักปกติไม่ต้องซื้อด้วยแมวนะครับคุณปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับส่วนหอคุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากนะครับมันจะดีต่อเมื่อเป็นชั้น5นะครับซึ่งชั้น5เนี่ยคุณต้องมี Soul Forge ถึงเลเวล6ตอนนี้มันทำกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสนะครับไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสนะครับรีบแบบดันอะไรก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวมันก็ออกมาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะระบบ Soul Forge นะครับ อัพตามมีตามเกิดไปก่อนมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับแล้วเดี๋ยวคุณรอ patch มาเดี๋ยวมันปล่อยออกมาให้คุณเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นทำแค่นั้นนะครับ ถ้าอย่างพี่แนะนำพี่จะใช้ไฟอยู่แล้วครับเพราะมันเป็น damage นะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่าเฉยๆนะครับที่ดีๆเนี่ยจะเป็นพวกน้ำอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะนานาจิตตังนะว่าคุณเล่นสายไหนอะไรยังไงลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับแต่ไม่ต้องรีบนะครับแนะนำไม่ต้องรีบครับถัดมานะครับระบบที่เกี่ยวข้องนะครับนั่นคือระบบสัตคีอันนี้นะครับมีคลิปทำแนะนำไปหมดแล้วนะครับว่าของที่คุณควรใช้คุณไม่ควรใช้คืออะไรนะครับถ้าให้สรุปเร็วๆเลยนะครับคือ Breakthrough เนี่ยนะครับสิ่งที่ให้เก็บไว้เลยคือสีทองนะครับใช้สีม่วงไปให้สุดก่อนนะครับจนถึงสักเลเวลประมาณ40นะครับเนี่ยจะใช้พี่พยายามใช้แต่สีม่วงนะสีทองพี่ยังไม่ใช้เลยครับพี่เก็บไว้หลังๆนะครับแลกเก็บสีทองไว้เอาไว้หลังๆนะครับวิธีการแลกอะไรแล้วแต่มีคลิปแยกลองย้อนดูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแม่งโคตรยาวนะฮะฉะนั้นอันนี้ใช้แต่ม่วงอัพนะครับคราวนี้สิ่งที่คุณจะอัพใช้อะไรบ้างนะครับนานาจิตตังเหมือนเดิมครับบางคนบอกอยากเล่น PVP แนะนำไป2อันนี้ครับ PVP จ๋าๆสำหรับคุณแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครแบบอยากได้ damage ด้วยอะไรด้วยคุณก็อัพอยู่แค่2อันนี้นะครับไม่ต่างกันนะครับการที่คุณอัพเลเวลขึ้นมาได้นะครับเนี่ย stat อ่ะเนี่ยพี่เลเวล45ผ่าน40มาได้เนี่ยครับก็เพิ่มขึ้นมานี่เพิ่มมา25นี่เพิ่มขึ้นมา5ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าคุณจะอะไรยังไงครับแต่นี้อัพไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ย้ำนะฮะคุณอย่าใช้นะครับสีทองกับสีแดงเก็บไว้ครับไม่ work ครับด้วยประการทั้งปวงไปใช้หลังๆดีกว่านะฮะถ้าถามว่าทำไมย้อนคลิปดูครับมีอยู่แล้วฮะจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับตอนนี้ตามมาติดๆนะครับอีเวนต์อะไรต่างๆที่คุณต้องเติมบ้างหรือเปล่านะครับส่วนตัวจากใจนะตอนนี้พี่ไม่เติมสักอีเวนต์เลยครับไม่ทำอะไรเลยครับคือชุดเนี้ยต่อให้มันดีนะเนี่ยแบบที่บวกใบมา 18% นะมัน stack ได้ก็จริงอะไรก็จริงนะครับแต่เดี๋ยวมันก็ปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับจากใจนะเนี่ยอ่ะให้ดูอ่ะบางคนพี่มึงแอบเปิดหรือเปล่าอ่ะให้ดูเลยให้ดูเลยนะครับ 170 เท่านั้นครับของฟรีเท่าไหร่มีใช้แค่นั้นครับคือตอนนี้พี่ไม่เติมเลยครับอย่างที่พี่บอกครับแพ็คที่ดีที่สุดแพ็คที่ควรเติมครับมันมีอยู่แพ็คเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ครับคุณกด reward นะครับแนะนำให้เติมยังไงก็บอกแค่นั้นครับเหมือนเดิมครับเติมแค่นี้นะครับพี่ก็เติมแค่นี้นะครับคือพี่ใช้วิธีการจ่ายทิ้งที่เจน้ำด้วยนะครับคืออย่างที่พี่บอกเจน้ำว่าเนี่ยคิดเป็นราคากลมๆมาเลยครับผมจ่ายรอบเดียวจบครับแล้วเดี๋ยวเจน้ำก็เติมให้เองนะครับพี่ใช้วิธีนี้นะฮะพี่เติมแค่แพ็คนี้นะครับเติมแค่แพ็คนี้นะครับแล้วก็เติมแค่เหนียนไลเซนแค่นี้ที่เหลือไม่เติมเลยครับไม่มีครับนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะครับเติมแค่นี้พอนะครับเล่นแค่นี้พอนะครับสบายๆไปนะครับ คราวนี้ของถัดมาในอีเวนต์ถัดมาที่คุณควรจะดึงครับถ้ามันมีออกมาให้ดึงควรดึงอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าเป็นพวกรูปปั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับไอของพวกนี้นะครับมันจะปล่อยให้คุณออกมาได้เรื่อยๆครับค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวตามอีเวนต์ต่างๆนะครับแต่สิ่งที่มันจะเอามาหลอกล่อคุณให้คุณดึงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของใหม่ครับนะครับจะเป็นพวกนี้เป็น tier ใหม่ครับที่จะเป็นกระจกเป็นกระดิ่งแล้วก็เป็นนาฬิกาทรายนะครับส่วนตัวแล้วพี่มองว่ามันยังไม่คุ้มตอนนี้นะที่จะทำนะครับคือมัน PVP จริงก็โอเคแหละนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้สายฟรีก็ย้ายเซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่นะครับในเซิร์ฟเนี้ยมันจะเหลือแต่คนที่แบบเติมมาระดับหนึ่งเล่นมาระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นของมันจะพอๆกันนะครับถ้าคุณเติมไม่ขาดจริงมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับคุณจะเจอแต่ตาลกับคนธรรมดาครับคุณจะไม่ค่อยเจอแบบไก่ๆแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นส่วนตัวนะ PVP ถามว่าสนุกไหมตอนนี้ PVP เริ่มค่อนข้างที่จะสนุกนะครับถ้าคุณมีเพื่อนมีตี้เล่นอยู่นะแต่ถ้าสมมติไม่มีพวกนี้คุณปล่อยผ่านไปก็ได้คุณเสพคอนเทนต์ธรรมดาธรรมดาไปก็ได้นะครับแล้วพวกนี้ค่อยบิวค่อยทำขึ้นไปนะครับถ้าเป็นสาย PVP จริงๆแนะนำทำไอ้พวกนี้ก่อนทำไอ้พวกนี้ก่อนนะครับมันได้ PVP วาดได้ Max PVP อะไรพวกนี้นะครับแล้วดันพวก PVP Damage Bonus PVP Damage Reduction ตรงนี้ได้อยู่นะครับแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับส่วนขนนกเก่าๆพวกนี้นะครับคุณก็พยายามดันมันให้เต็มๆไปซะนะครับแล้วคุณจะได้มาถมที่สัตว์เลี้ยงแล้วจากนั้นก็ทุ่มมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีกล่องให้เลือกนะครับเลือกอะไรนะส่วนตัวนะตอนนี้พี่ยังไม่เลือกของไอ้ใหม่นะครับพี่ยังไม่เลือกพี่รู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มครับตอนนี้เป็นพี่พี่จะเลือกพวกของเก่าพวกนี้ไปก่อนแล้วเติมให้เต็มนะครับพวกนี้ยังมีประโยชน์ในหลายๆคอนเทนต์มากกว่าที่จะเป็นคอนเทนต์ PVP เพียวนะครับเพราะ PVP เพียว Guild War คุณก็ฆ่าเขาไม่ได้มีแต่ไปโดนเขาฆ่านะครับ55โอเคสนุกนะครับแต่มันก็ไม่ได้คุณเล่นทุกวันหรอกนะครับอาทิตย์นึงมีให้เล่นแค่2ครั้งนะครับนั่นคือกิจที่สนุกอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับส่วนตัวถ้าพี่แนะนำนะเล่นแค่นี้นะครับอัพแค่นี้ก่อนนะครับส่วนอันเนี้ยอย่าเพิ่งไปดันครับมันยังไม่ได้ส่งผลแรงอะไรขนาดนั้นคุณปลดเลเวล3 1 1 แบบนี้ก็ได้ดัน CP หลอกไว้ดัน CP ลมไว้แค่นี้ก็พอนะครับฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ ระบบถัดมานะครับ Title นะครับมีแนะนำไปหมดแล้วนะครับถ้ามีป้ายอะไรปล่อยออกมานะครับตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องรีบดึงใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะคุณไปต่อไม่ได้อยู่แล้วครับการที่คุณจะรวมขึ้นมาได้นะครับคุณจำเป็นต้องใช้ตาแดงครับซึ่งมันไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้ามีอีเวนต์อะไรให้แลกนะป้ายเป้ยนะคุณไม่ต้องรีบแลกครับเดี๋ยวทุกคนจะตันเหมือนกันหมดนะครับอย่างของพี่ตอนนี้พี่ก็จะตันแค่ตรงนี้ครับเพราะพี่อัพต่อไม่ได้ครับพี่ไม่มีป้ายแดงมารวมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกจริงๆแนะนำไปหมดแล้วนะครับอีเวนต์ต่างๆนะครับคุณเลือกป้ายแดงรวมเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเป็นป้ายปกติคุณไม่ต้องรีบดึงคุณปล่อยผ่านถ้าให้เลือกระหว่างขนนกระหว่างแบบที่อัพรูปปั้นอะไรก็แล้วแต่หรือเลือกป้ายอย่าเลือกป้ายครับคุณไปเลือกที่คุณไม่เต็มดีกว่าครับพวกนี้คุณยังไม่ต้องรีบดึงครับเดี๋ยวตันทุกคนฮะ ตามมาติดๆกับระบบ Nexus นะครับถ้ามีของให้เลือกนะครับของ Nexus หรือของอะไรก็แล้วแต่นะครับกล่องดงกล่องแดงนะครับแยกแบบนี้นะแยกแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณเติมแพ็คพวกนี้อยู่นะครับเนี่ยที่มันพวกนี้นะครับมันจะมีกล่องให้คุณสุ่มอยู่แล้วครับคุณจะได้เนี่ยอันนี้นะคุณจะได้พวกแบบไปสุ่มอ่ะกดสุ่มอะไรวะพี่เนี่ย wishing ครับคุณจะได้พวกนี้มาอยู่แล้วครับ คุณจะได้สุ่มเนี่ยรายอาทิตย์ครับคุณจะได้สุ่มแมวพวกนี้รายอาทิตย์ครับซึ่งมันจะให้กล่องแดงคุณเนี่ย week ละประมาณ30อยู่แล้วนะครับซึ่งมันเยอะเพียงพอนะครับคุณจะสามารถเอาไปดันไอ้พวก Nexus พวกนี้ได้สบายสบายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวนะถ้ามันมีให้เลือก Nexus ด้วยกับอีเวนต์ตามกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเป็นพี่เติมแพ็คพวกนี้อยู่พี่จะไม่เลือก Nexus นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้เติม คุณจะเลือก Nexus ก็ได้นะครับแต่พอยิ่งเลเวลสูงๆมันใช้เยอะมากลองกดให้ดูนะครับเนี่ยคุณอัพเนี่ยนะครับใช้32แล้วมันใช้เยอะถ้าคุณแลกทีละ1 2 1 2 1 2ไม่มีทางเลยครับมันยากครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะถ้าคุณเป็นสายฟรีจ๋าๆจริงจังนะดันให้ถึง5ครับแล้วจากนั้นคุณหยุด แล้วคุณไปดึงอย่างอื่นครับคุณไปดึงขนนกขาวดึงนั่นดึงนู่นดึงนี่จะดีกว่านะครับแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับฉะนั้นคุณลองดูนะฮะ ถัดมาระบบขนนกนะครับอันนี้พูดมาหลายรอบนะครับหลายคลิปมากนะครับที่มีใครแนะนำ PVP อะไรก็แล้วแต่นะครับแนะนำนะครับทำให้เป็นขนขาวทุกช่องให้ได้นะครับทำไว้แค่ tier 10ก็ได้นะครับพลังของคุณก็จะเริ่มขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่ต้องมาดัน tier 12 tier 13อะไรแบบที่พี่ทำนะดันทุกอันให้แบบเป็นขาวคู่เป็น10 10อ่ะกดให้ดูก็ได้อ่ะ PVP อ่ะอย่างเงี้ยนะครับดันให้มันเป็นขาวคู่ขาวคู่นะอย่างเงี้ยพี่ก็ดันเป็นขาวคู่ขาวคู่ขาวคู่แบบเนี้ยนะครับคุณจะได้ stat PVP ที่ค่อนข้างดีนะครับดันให้มันเป็น10 10ไปให้หมดก่อนนะครับอย่ามาดันแบบพี่นะอันนี้นะครับพี่แบบไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันแต่ขี้เกียจทำแล้วนะครับก็มันก็10 10ของมันอยู่แล้วนะครับก็เลยขี้เกียจปลดนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับถ้าคุณยังเล่น PVP อยู่ทำแบบนั้นนะครับส่วนถ้าเป็นคอนเทนต์ล่าบอสหรือลงดันหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณใช้ขนแดงไปเลยนะครับใช้ขนแดงแบบนี้ไปเลยใส่แดงให้ max ไปเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับคุณปลดออกนะครับแล้วใส่เป็นสีขาวนะครับแบบนี้นะครับคุณจะได้ ATK หรือจะใช้เป็นม่วงม่วงเพิ่ม ATK ก็ได้แล้วใช้ขาวๆคุณจะทำเป็นม่วงม่วงม่วงแล้วขาวๆก็ได้ครับที่ defense นะไม่ต่างครับคุณมีโอกาสติดบอสได้มากขึ้นด้วยเพราะคุณทำ damage ได้เพิ่มแล้วก็รับ damage ดอสได้เพิ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ถัดมานะครับระบบ skill guild แบบใหม่นะฮะกดเข้าไปนะครับ แนะนำแบบนี้นะครับถ้าคุณอยากเล่น PVP ด้วยแล้วอยากเล่นคอนเทนต์ข้างนอกด้วยนะครับเพราะตอนนี้มันปรับบอสมาใหม่ถูกป่ะนะครับบอสตอนนี้ปรับมาแบบเอาใจสายเติมมาค่อนข้างจ๋าแล้วนะฮะคือสายเติมยังไงก็ถึงบอสนะครับแล้วถ้า damage เขาถึงจริงยังไงเขาก็ติดนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับถ้าคุณแบบเป็นสายไปปานกลางนะอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งที่อยากให้อัพเลยนะคุณอัพตรงเนี้ยโจมเนี่ยไว้นะครับเอาไว้ PVP ครับ def คุณไม่ต้องหรอกถ้าคุณฆ่าเขาได้เร็วนะ def คุณไม่ต้องหรอกคุณซัดเลยซัดเลยนะครับเอาให้ damage ถึงให้เร็วครับเดี๋ยวเขาก็ตายเองนะครับที่แนะนำให้อัพมีอยู่2อันเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเป็นพวก knight อันนี้คือเป็นพวกวิกับเป็นพวกแมวนะครับส่วน2อันนี้จะเอาไม่อัพก็ได้นะครับอันนี้เป็นพวกแอดกับเป็นพ่อค้านะบางคนก็เจออันนี้ก็เป็น snipe แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะเจอหรือเปล่านะครับแต่อย่างพี่อย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ snipe มันเริ่มแบบกลับมายิ่งใหญ่หรือว่าเราก็ต้องอัพกันตามขึ้นมานะครับส่วนแอดพี่ไม่ค่อยเจอครับก็ปล่อยๆนะครับพ่อค้าก็ปล่อยๆไปนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนตรงนี้นะครับนานาจิตตังละนะครับนานาจิตตังนะครับถ้าคุณเป็น PVP แน่นอนครับเน้น2ค่าแรกนะครับแต่ถ้าคุณแบบลงคอนเทนต์ด้วยทำนู่นทำนี่ด้วยส่วนตัวนะพี่แนะนำว่าถ้าใครแบบไม่ได้เติมแพ็คแบบพี่ที่เป็นรายอาทิตย์นะ ถ้าจะเอาไปทุกคอนเทนต์แล้วดีกว่านะครับแนะนำให้อัพแค่2อันนี้นะครับ resource คุณน้อยโถมแค่2อันนี้พอนะครับเพราะมันใช้เหรียญเขียวในการปลดค่อนข้างเยอะนะครับไม่ต้องไปอัพแบบนี้แบบพี่นะอัพ2อันเนี้ยไปได้ทุกคอนเทนต์มากกว่าส่วนบนเนี้ยลองพิจารณาเองว่าคุณจะอัพไว้เท่าไหร่แต่แนะนำ2อันนี้ไปได้ทุกคอนเทนต์และดีกว่านะครับแนะนำแบบนี้แล้วกันครับถัดมานะครับตอนนี้การที่คุณจะ manage หรือจะบริหารจัดการเพชรที่มันได้ครับตอนนี้คอนเทนต์มันมาเยอะมากครับแล้วมันไม่พอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเพชรเนี่ยการดึงเนี่ยค่อนข้างสำคัญแล้วครับนะครับในพวกร้านช็อปพวกนี้นะครับพี่ดึงแค่นี้นะครับพี่ดึงอันนี้นะครับวันละอาทิตย์ละ5พี่ก็ดึงนะครับรุ่นใหม่นะครับหรือโซฟอสพี่ก็ดึงนะครับค้อนดึงนะครับอันนี้อัดลูกปั้นดึงนะครับลูกปั้นทั้งหมดพี่ดึงหมดนะครับดึงหมดทุกอันนะครับอันนี้เสียมก็ดึงนะครับจิ๊กซอว์ดึงนะครับอันนี้ดึงเพื่อเอาไปแลกนะครับทำตาทองนะครับตาม่วงแลกครับเพราะอย่างที่บอกครับจนกว่าคุณจะเลือก40คุณใช้แต่ม่วงเท่านั้นนะครับอันนี้แลกไว้นะครับส่วนที่เหลือนะครับกุญแจถ้าเงินเหลือจะดึงก็ดึงนะครับพี่รอดูของวันนี้ก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วพี่จะดึงนะครับเพราะมันใช้ในการอัพนะครับดองเก็บไว้แต่ตอนนี้นะครับส่วนอย่างอื่นพี่ไม่ดึงแล้วครับพี่ไม่ดึงแล้วครับกาชาตรงนี้พี่ก็ไม่ได้ดึงครับอีเวนต์อะไรต่างๆมันมีออกมาให้คุณอยู่แล้วนะครับพวกหินอัพกงอัพเกรดอันนี้แล้วแต่คนนะครับคุณจะดึงก็ดึงได้นะครับหรือกันหงกันแหกอะไรแล้วแต่จะดึงก็ดึงได้ขึ้นอยู่ว่าคุณทำอะไรอยู่นะครับโถมอันนั้นไปนะครับส่วนพวกนี้นะครับตอนนี้พี่เลิกดึงแล้วนะครับพี่คือมากพอนะครับส่วนเบสอันนี้ พี่ไม่ดึงแล้วนะครับเพราะพี่มองว่ามันไม่ work แล้วครับอย่างที่พี่บอกครับพอคุณถึงขั้น39 up 40คุณจำเป็นต้องใช้ม่วง50อันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้คุณไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องดึงให้มันเปลืองเพชรนะครับแต่ถ้าบางคนบอกพี่ผมจะดึงไปย่อยอ่ะ แล้วแต่คุณเลย อันนี้ตามใจครับ ลองดูนะครับ ส่วนกล่อง Nexus พวกนี้ไม่ต้องดึงนะครับ ไม่ต้องดึงนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วน Point Manage ดึงอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่พี่แลกครบหมดแล้วเห็นป่ะนะครับ Explore นะครับ ก็ดึงครับ ดึงครับ เราก็มีอะไรเราก็ดึงของไปให้หมดนะครับ เห็นป่ะ ตาพี่เลิกดึงแล้วด้วย ไม่ได้ใช้นะครับ อย่างที่บอกมันไม่ได้ใช้จริงจัง Nexus ดึงแค่นี้พอนะครับ อันที่เป็นคอนแล้วตรงกลางสีแดงอันอื่นไม่ต้องดึงแล้วนะครับ ดึงแค่อันนี้นะครับ เอามารีหินนะครับทำแค่นี้นะครับ EXP ก็แลกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคอนะครับ อันนี้พวกเสาตรงเสาตั้งอะไรก็แลกไปนะครับ ไทเทเนียม ตอนนี้รูนทองพวกคุณไม่ได้ใช้ เฟืองทองคุณไม่ได้ใช้ถูกปะคุณย่อยทิ้งมาดึงตรงนี้ให้หมดครับ เพราะมันสามารถรวมเป็นที่รีแบบเฟืองแดงได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ มันรวมเป็นเฟืองแดงได้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ เมื่อก่อนรวมไม่ได้ ตอนนี้มันรวมได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไทเทเนียม3เนี่ยเอาไปรวมได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ การ์ดก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ week นะครับ อันนี้พี่ลืมดึงอ่ะกดเลยนะครับ ดึงซะนะฮะ ดึงซะนะครับ ส่วนตรงนี้เอเธอร์อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณจะทำนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะ แล้วแต่คุณจะทำนะครับ ว่าคุณจะเอาอันไหน ส่วนตัวเนี่ยไอ้พวกการ์ดพวกนี้พี่ไม่เอาละนะครับ damage ไม่ได้ต่างกันเยอะ พี่มาดึงพวกนี้ดีกว่านะครับ หาการ์ดอาวุธครับ มาลุ้นพวกการ์ดอาวุธพวกนี้ยังจะมีประโยชน์สักกว่านะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ แนะนำว่าเป็นอันนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับ ระบบสัตว์ขี่นะครับ ระบบสัตว์ขี่นอกจากที่จะ equip แล้วตอนนี้มันยังมีอัพพวกนี้นะครับ อย่างที่พี่บอกว่าถ้าคุณเป็นสายฟรี คุณดัน 2 ค่านี้ก็ได้นะครับ คุณดันแค่ 2 ค่านี้ให้ max เลย คุณเอา damage เพียงพอนะครับ แต่ตอนนี้พอเกม develop ไปเรื่อยๆ คุณจะมีพวกม่วงพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะ ให้พยายามใช้สีฟ้าที่คุณมีเนี่ยรีเติม 3 stat นี้ขึ้นมาให้ได้ เยอะๆเลยครับ แล้วคุณค่อยเอาม่วงเนี่ยโถมพวกนี้กลับขึ้นมาให้เต็มนะครับ ตอนนี้พยายามทำให้เต็มทั้ง 5 ช่องนะครับ คุณจะได้ CP ที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ พยายามไล่ๆเก็บไปนะครับ พยายามไล่ๆเก็บไปนะครับ มีก็อัพ มีก็อัพนะครับ ไล่ไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แค่ 2 ค่านี้แหละนะครับ คุณจำเป็นต้องมีแบบมี P reduction มีนั่นมีนู่นมีนี่อะไรอย่างงี้นะครับ เพราะฉะนั้นลองปรับดูนะครับ 2 ค่านี้ตอนนี้ดัน max ได้ดัน แต่ถ้าเหลือแบบพี่อัพพวกนี้ขึ้นมาเลยครับ รับรองว่าคุณได้ใช้เยอะแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ patch นี้ที่คุณจะต้องทำและของที่คุณจะต้องซื้อและดันอะไรต่อนะครับเพื่อให้เล่นเกมนี้ต่อได้นะครับ อย่างที่บอกครับเกมช่วงนี้อยู่ในโซนประคองตัวแล้วนะครับ เกมมันเลยจุด peak มาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รวมเดี๋ยวก็รวมนะฮะ เดี๋ยวก็รวมเซิร์ฟอีกนะครับ รวมเซิร์ฟปั๊บคนแม่งก็หายอีกนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ทุกครั้งที่รวมครับ คนเลิกเพราะมันรวมครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ